เราสามารถเปลี่ยนขยะพลาสติกเป็นกระเบื้องได้หรือไม่เพื่อลดปัญหาพลาสติกล้นโลก ในยุคที่พลาสติกกลายเป็นปัญหาระดับโลก การหาวิธีจัดการกับขยะพลาสติกที่มีประสิทธิภาพและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง หนึ่งในแนวคิดที่น่าสนใจที่เป็นไปได้คือการนำเอาขยะพลาสติกมาเปลี่ยนเป็นกระเบื้อง ซึ่งไม่เพียงแต่จะลดปริมาณพลาสติกบนโลกนี้ได้ แต่ยังสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์อีกด้วย คำถามก็คือพลาสติกสามารถนำมาเป็นกระเบื้องได้หรือไม่นั้น คำตอบคือใช่ กระเบื้องที่ทำมาจากพลาสติกกำลังเป็นทางเลือกใหม่ในวงการก่อสร้าง และการออกแบบตกแต่ง เนื่องจากพลาสติกมีคุณสมบัติที่เหมาะในการนำมาแปรรูปเป็นกระเบื้องอย่างยิ่ง เช่นน้ำหนักเบา ทนทานการสึกกร่อน และมีความยืดหยุ่นในการออกแบบ อีกทั้งกระเบื้องพลาสติกยังมีคุณสมบัติเป็นฉนวนกันความร้อน และเสียงที่ดีทำให้เหมาะสำหรับใช้งานในที่พักอาศัยและอาคารต่างๆ กระบวนการผลิตเป็นอย่างไรนั้น การผลิตกระเบื้องจากพลาสติกนั้นเริ่มจากการรวบรวมขยะพลาสติกที่สามารถรีไซเคิลได้ เช่น ขวดน้ำ แก้วพลาสติก หรือถุงพลาสติก หลังจากนั้นพลาสติกจะถูกนำมาล้างและทำความสะอาด ก่อนที่จะนำไปบดเป็นเม็ดหรือผงเล็กๆ จากนั้นจะถูกหลอมละลายและนำไปขึ้นรูปเป็นกระเบื้อง ซึ่งมีลวดลายและมีขนาดตามความต้องการ กระบวนการนี้ใช้พลังงานน้อยกว่าการผลิตกระเบื้องธรรมดาจากวัตถุดิบธรรมชาติ และยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอีกด้วย ข้อดีข้อเสียของกระเบื้องพลาสติก กระเบื้องพลาสติกนี้มีข้อดีหลายประการ เช่น ราคาถูก น้ำหนักเบา ติดตั้งง่าย และสามารถออกแบบและให้ลวดลายได้เป็นสีสันที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังมีความทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ และไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมเมื่อเปรียบเทียบกับพลาสติกที่ไม่ได้ถูกนำมารีไซเคิล อย่างไรก็ตาม กระเบื้องพลาสติกยังมีข้อเสียอยู่บ้าง เช่น อายุการใช้งานที่อาจจะสั้นกว่ากระเบื้องเซรามิก หรือกระเบื้องดินเผาทั่วไป และมีความทนทานต่อแรงกระแทกต่ำ นอกจากนี้หากไม่ถูกติดตั้งอย่างถูกต้องแล้วก็จะเกิดปัญหาบิดเบี้ยวหรือแตกร้าวได้ง่าย การเปลี่ยนขยะพลาสติกให้เป็นกระเบื้องเป็นแนวทางหนึ่งที่สามารถช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกบนโลกใบนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากจะช่วยลดปริมาณขยะแล้วยังสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่างไรก็ตามความสำเร็จในการนำขยะพลาสติกมาใช้เป็นผลิตกระเบื้องยังขึ้นอยู่กับการพัฒนาทางเทคโนโลยี และการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชนในอนาคต